สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หม่ำ จ๊กมกสั่งจัดงานแต่งงานสะใภ้คนนี้ที่ศาลาพอส่องโฉมหน้าน้องอายแฟนสาวมิกเพทายดีกรีว่าที่สะใภ้หม่ำ จ๊กมกเป็นที่ทราบกันดีว่าตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมกนั้นมีบุตรหัวแก้วหัวแหวนจำนวนสองคนด้วยกันได้แก่เอ็มบุษราคัมและมิกเพทาย วงษ์คำเหลาต้องบอกว่าล่าสุดมิกเพทายบุตรชายตลกดังหม่ำ จ๊กมกก็ได้เปิดตัวแฟนสาวน้องอายไม่ทอดทิ้งเคียงข้างในวันร้ายงานร้ายตังผ่านช่องของพี่สาวเอ็มบุษราคัมโดยทั้งคู่นั้นมีอายุห่างกันแต่ไม่เป็นอุปสรรคในชีวิตคู่แต่แล้วหม่ำ จ๊กมกขอร้องบุตรชายถ้าจะแต่งงานขอเน้นประหยัดจัดที่ศาลาไหนก็ได้ซึ่งหลังจากที่มิกซ์อุตสาห์พาแฟนสาวที่คบกันมาเปิดตัวให้กับแฟนคลับได้รู้จักอย่างเป็นทางการทั้งทีก็ทำเอาชาวเน็ตหลายๆคนถึงกับถามไม่ขาดปากเลยว่ามิกจะแต่งงานแล้วหรือถึงได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการขนาดนี้โดยบุตรชายหม่ำคิด plan แต่งงานไว้แล้วถึงขนาดนี้ล่าสุดหม่ำ จ๊กมกหรือเพชรไทยวงคำเหลาก็ได้ออกมาระบุถึงบุตรชายตัวเองเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าส่วนตัวว่าว่าที่สะใภ้หม่ำ จ๊กมกคนนี้ก็โอเคแฟนมิกก็มาที่บ้านบ่อยเจอกันก็ทักก็คุยกันบุตรรักใครตนก็รักด้วยก็เจอเขามาสองปีแล้วแต่ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ลูกๆก็มีการมีงานกันจะเจอเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เมื่อถามถึงประเด็นว่าบุตรชายบอกมี plan วิวาห์แล้วหม่ำรีบบอกทันทีเลยว่าก็รอวันนั้นแหละไม่รู้จะพูดวันไหนเราก็คงจะเตรียมของเราไว้แหละก็ไม่ทราบว่าเขาจะคุยกันยังไงแต่เขายังไม่ได้มาคุยกับครอบครัวบุตรรักใครเราก็รักด้วยพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกได้ไม่ใช่ปัญหาตอนนี้ก็เตรียมไว้แล้วนิดๆหน่อยๆแต่จัดที่โรงแรมเหมือนเอ็มไม่เอาแล้วนะไม่ถนัดเอาแบบศาลาไหนก็ได้มั้งประหยัดด้วยข้าวหม้อแกงหม้อมัมบอกถึงเหตุผลที่จะขอแค่นี้ว่าเพราะคนมันเยอะกว่าบริการไม่ทั่วถึงนี่คือปัญหาของเราคือไม่อยากให้ใครมาว่าเราซึ่งที่จริงตนว่าเอาแค่เป็นพิธีการก็พอแล้วเพราะตนไปเจองานเอ็มครั้งเดียวก็เข็ดเลยเข็ดมากๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหนื่อยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ